เสริมอุดมชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขตสองพรรคเพื่อไทย ผมขอหารือเรื่องที่หนึ่งผมได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรผู้ทำนาถึงปัจจุบันนี้ราคาข้าวตกต่ำลงมามากจากเดิมเกวียนละประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทปัจจุบันลดลงเหลือ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าบาททำให้เกษตรกรทำนาไม่มีเงินเหลือพอค่าใช้จ่ายครับและปัจจุบันราคาปุ๋ยก็ยังมีราคาสูงเกษตรกรฝากถามว่าปุ๋ยเป็นสินค้าควบคุมแต่ช่วงเกษตรกรเริ่มทำการเพาะปลูกครั้งใดหรือฤดูกาลเพาะปลูกราคาปุ๋ยจะขึ้นทุกครั้งที่ผ่านมาผมเห็นว่าปุ๋ยเป็นสินค้าควบคุมรัฐบาลควรจะให้โรงงานปุ๋ยทุกโรงงานติดราคาขายสูตรอะไรราคาเท่าไหร่ให้ชัดเจนเพื่อที่เกษตรกรจะได้รู้ราคาและรายละเอียดของปุ๋ยปุ๋ยเป็น สินค้าควบคุมจะได้ไม่มีปัญหาทุกๆปีเวลาเกษตรกรเพาะปลูกชาวนาจะร้องเรียนว่าปุ๋ยแพงขึ้นทุกครั้งฝากรัฐบาลด้วยครับทั้งราคาข้าวตกต่ำและปุ๋ยที่มีราคาแพงเรื่องที่สองผมได้รับการสอบถามจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมเขาบ่อแก้วนายคงศักดิ์ฉัตรชัยรัตนเวชพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านและท่านกำนันประจักษ์หลังพึ่งกำนันตำบลนิคมเขาบ่อแก้วรวมถึงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทุกท่านสอบถามถึงโครงการขยายเขตประปาภูมิภาคตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีซึ่งพี่น้องประชาชนในเขตตำบลนิคมเขาบ่อแก้วมีความเดือดร้อนเรื่องน้ำบริโภคในช่วงหน้าแล้งเป็นประจำทุกๆปีขอความอนุเคราะห์จัดสรรงบประมาณให้การประปาส่วนภูมิภาคเร่งดำเนินการขยายเขตประปาให้ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ